คลิปนี้เราจะมาฝึกการตีกลองยาวเสียงเพริ่งกันนะครับ เสียงเพริ่ง วิธีการตีเสียงเพริ่งจะใช้มือทั้งสองข้างตี โดยจะใช้มือซ้ายตีก่อน และตามด้วยมือขวาทันที ลักษณะการตีดังนี้นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ นักเรียนสามารถฝึกทบทวนการตีเสียงเพริ่งได้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ